สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งล่ะสิ วีระเผย สิ่งที่ประยุทธ์กลัวที่สุด ปมโยนปปท.เปิดตัว แก๊งช่วยบอสอยู่วิทยา จากกรณีเมื่อวันที่ แปด กันยายน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีองค์กรต่างๆ เรียกร้องให้นายกเปิดรายงานผลสอบคดีบอสอยู่วิทยา ชุดนายวิชา มหาคุณ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย กรณีคำสั่งไม่ฟ้อง คดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชนว่าตนยืนยันว่ารับไม่ได้กับเรื่องนี้ และให้มีคณะกรรมการตรวจสอบในชั้นต้น ข้อมูลต่างๆ ตนคุยกับนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมาย และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.แล้ว เอาข้อมูลทั้งหมดไปสังคายนาและสังเคราะห์ออกมา เรียกคนที่เกี่ยวข้องมา จะมีการเปิดเผยในขั้นตอนนั้นแหละ ไม่ต้องกลัวหรอกจะปิดได้อย่างไร มันปิดไม่ได้ หากใครเกี่ยวข้องตรงไหนต้องออกมาหมด ปปท.จะรวบรวมบูรณาการก่อน จะให้มาพูดก่อนคงดูไม่ดี เพราะผมเป็นรัฐบาล เป็นนายกรัฐมนตรี จะไปก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมมากๆมันไม่ดี ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเปิดไป รัฐบาลอำนวยความสะดวกให้อยู่แล้ว พลเอกประยุทธ์กล่าว ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่ากระแสสังคมเรียกร้องให้เปิดรายชื่อบิ๊กตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็นี่ไงเล่าเดี๋ยวเขาเปิดรายชื่อออกมากี่คนถ้ามาบอกตอนนี้เท่ากับผมเอามาพูดเองมันไม่ใช่รายชื่อเขาส่งมาผมก็ส่งไปที่ปปท.ซึ่งปปท.จะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบทุกคนต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย นายกรัฐมนตรีกล่าว ล่าสุดนายวีระ สมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันหรือคปต.โพสต์ภาพพร้อมข้อความในเฟซบุ๊กระบุว่าโถไอ้กะล่อนการที่นายกประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคดีของนายบอสหรือวรยุทธ อยู่วิทยาเป็นการใช้อำนาจบริหารของนายกหากมันจะเป็นการก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมมันก็ก้าวก่ายมาตั้งแต่ขณะนั้นแล้วหลังจากคณะกรรมการตรวจสอบชุดที่ประยุทธ์ตั้งซึ่งมีท่านอาจารย์วิชา มหาคุณเป็นประธานคณะทำงานได้ส่งผลสรุปการตรวจสอบให้แก่นายกประยุทธ์เพื่อให้มีการตรวจสอบและลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดตามกฎหมายและต้องการให้นายกประยุทธ์เปิดเผยรายละเอียดของข้อมูลทั้งหมดต่อประชาชนอย่างตรงไปตรงมา แต่นายกประยุทธ์กลับบอกว่าเปิดเผยไม่ได้ เกรงจะเป็นการก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรม ตอนนายกประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา ก็ประกาศอย่างแข็งขันว่าหากการตรวจสอบพบว่าใครทำความผิดก็จะลงโทษอย่างไม่ไว้หน้าจริงหรือไม่ รู้ไหมว่านอกจากท่านอาจารย์วิชา มหาคุณจะผิดหวังในตัวนายกประยุทธ์ที่ทำอย่างลูบหน้าปะจมูกแล้ว ประชาชนก็ไม่พอใจอย่างมาก ทำเหมือนซื้อเวลา เชื่อว่าเป็นการลดกระแสกดดันจากประชาชนเท่านั้น แต่ประเด็นที่ประยุทธ์กลัวที่สุดก็คือหากเปิดเผยออกมา ประชาชนจะรู้ว่าผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ ก็คือพี่ใหญ่ที่ประยุทธ์ยังเกรงใจใช่หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ